สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ออมแอม Channel วันนี้นะคะเราอยู่กันที่เขาหลักจังหวัดพังงาค่ะ
갑자기 내게 나타나준 너. 난 아무 말도 할 수가 없었지. 첫눈에 반한다는 이야기가 널 보는 순간 이해가 됐어. 매번 야야야야야 불러 널 야야야야 내 맘을 고백하려고 타이밍만 보는 나. 그런 나를 넌 보며 왜 그러냐고 묻네 너 때문에. I'm going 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 crazy. I'm going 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 crazy.
โอเคค่ะทุกคน เดี๋ยวแอมจะพาทุกคนนะคะ ทัวร์ห้องพักของเรากัน เราจะใช้เวลาอยู่ที่นี่กันสองคืนสามวัน ไปดูกันเลย เมื่อเข้าประตูหลังนี้มานะคะ วิวแรกที่เราได้เห็นเนาะ นี่มีเจนั่งอยู่ตรงนั้นด้วยนะคะ <laughs> โอเค ตรงนี้นะคะก็จะเป็นอ่างล้างหน้าเนาะ แล้วก็มีกระจกบานใหญ่เลยนะคะ อยู่ติดกับประตูเลย นี่ ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นตู้เสื้อผ้าเนาะ นี่มีร่มมีอะไรแบบนี้นะคะ เป็นตู้เสื้อผ้า มีตู้เซฟด้วย เดินเข้ามาอีกนิดนึงนะคะ ด้านนี้ข้างๆตู้เสื้อผ้าก็จะเป็นห้องน้ำเนาะ แล้วก็มีกระจกอีกบานหนึ่ง อันนี้เป็นบานใหญ่เลยนะคะ ค่อนข้างใหญ่เลยดู นี่ เข้ามาในห้องน้ำกันบ้างนะคะ ก็ซ้ายมือก็จะเป็นอ่างแบบนี้เนาะ นี่มีผ้าเช็ดตัวด้วย อันนี้ก็เป็นชักโครกนะคะ ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นที่อาบน้ำ ประมาณนี้เลย กับหลังหันก็จะเป็นอ่างล้างหน้าของเราเมื่อกี้ที่ที่ถ่ายให้ดูแล้วนะคะ นี่ เดินเข้ามาก็จะเป็นเตียงนุ่มๆแบบนี้เลย นี่คือห้องพักนะคะ ที่เราจะใช้พักกันสองคืน มีโต๊ะทำงานด้วย มีทีวีด้วยนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นมุมนั่งเล่นเนาะ ทานนู่นทานนี่ เรามาดูวิวด้านนอกกันบ้างค่ะทุกคน มาดูวิวด้านนอกกันค่ะ เย้ ตรงนี้เป็นห้องทางลงสระนะคะ นี่ ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะโอเคค่ะทุกคน เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปเที่ยวกัน เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปเดินที่ชายหาดกันนะคะ พูดเบาหน่อยเพราะว่าอยู่ในโรงแรม ตรงที่เราเดินกันอยู่ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นทางที่เดินไปชายหาดนะคะ จะเป็นของโรงแรมเหมือนกันนะคะ เป็นบริเวณของโรงแรมนี้เหมือนกันนะ เป็นโรงแรมที่กว้างแล้วก็ใหญ่มากๆนะคะ แล้วก็มี เอ่อ สถานที่สวยๆเอาไว้ถ่ายรูปเล่นเยอะแยะมากมายเลยค่ะ กว่าพวกเราจะออกจากบ้านที่สุราษฎร์มาเนี่ยนะคะ ก็ ติดช่วงบ่ายมาแล้วนะคะ แวะนู่นแวะนี่อีกนะคะ เราใช้เวลาเดินทางในการมาจังหวัดพังงาเนี่ยประมาณ สองชั่วโมงกว่าๆเลยนะคะ ก็มาถึงบรรยากาศก็จะเป็นช่วง ใกล้ที่จะเย็นๆแบบนี้นะคะ วิวกำลังสวยเลยค่ะ ทำไมได้ไง โอเคค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ พวกเราก็กำลังจะออกไปหาอะไรทานกันค่ะ ไปดูกันค่ะว่าพวกเราจะได้ทานอะไรในมื้อเย็นนี้ และนี่ก็คืออาหารมื้อแรกที่เขาหลักจังหวัดพังงาค่ะ เป็นอาหารตามสั่งธรรมดานะคะ กินแบบเรียบง่ายเนาะ สำหรับการเที่ยวในครั้งนี้นะคะ พวกเราเลือกพักกันที่โรงแรม The Brisa Beach Resort เขาหลักค่ะ ก็เป็นโรงแรมที่ เงียบสงบนะคะ แล้วก็สวยงาม มากๆเลยค่ะ อยากให้เพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่มีโอกาสได้มาเที่ยวจังหวัดพังงาหรือที่เขาหลักแห่งนี้นะ ลองมาพักที่รีสอร์ทนี้ดูนะคะ ไม่ได้เข้าโฆษณาอะไรใดๆนะคะ แค่อยากจะมาแชร์ประสบการณ์กัน คลิปนี้นะคะก็จะเป็นคลิปแรกนะคะของการเที่ยวครั้งนี้ค่ะ ก็จะไม่ได้มีอะไรทำมากมายนะคะ เพราะว่าเป็นวันแรกที่มาถึงเนาะ อยากให้ทุกคนนะคะรอติดตามคลิปต่อไปกันด้วยนะคะ เอาเลยค่ะ คงจะต้องจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะคะ ขอบคุณทุกๆการติดตามทุกๆการรับชม ทุกๆการไลค์หรือว่าการแชร์ต่างๆนะคะ เป็นกำลังใจให้แอมได้ดีมากๆเลยค่ะ อยากให้เพื่อนๆทุกคนนะคะ ได้ติดตามคลิปต่อๆไปของแอมด้วยเนาะ มีอะไรก็สามารถติชมกันได้ในคอมเมนต์นะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ